อ่ะมาฮอดตลาดแล้วพี่น้องครับสวัสดีสวีดัสพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเผาะนะครับพี่น้องสั่งเห็ดเผาะเมื่อวานจานร้อยลงคลิปไปเบิ่งพี่น้องสั่งมาหลายนะครับคนถามว่าอ่อนบ่ต้องถามแม่ค้าครับพ่อค้าทั้งพี่เป็นจังไดจานไก่ อ่อนบ่ อ่อนอ่อนกลางหรืออ่อนกลางมาหาแกหรืออ่อนแกไปหากลาง อ่อนมาหากลางเนาะโอเคบ่ได้กี่ตัวพี่น้องตัว พอจานร้อยกับบ่ฮู้พี่น้องเพราะว่าเห็ดเผาะมันเกลือขี้ดินอยู่เอาซี่ล่างให้ข่อยได้บ่เนี่ย เอาทั้งหมด เก้ากิโล มันมีอีกครึ่งหนึ่งอยู่เก้ากิโลครึ่งตัวใดถุงละโลแล้วไหนนี่ นี่บอกตัวนี้ล่างแล้วมันบ่นี่ ตัวใดจานไก่ ตัวใดตัวตัวนี้โลบ่นี่ โอ้โอ้ตัวนี้เครื่องโลเออเอาเอาเครื่องโลนี่ถุงหนึ่งแต่ว่าเอาเอาถุงละโลนี่เก้าถุง เนาะโอเคครับนี่แบบนี่เนาะอ่อนๆแบบนี้เนาะ นั่นเห็นบ่เมื่อวานถ่ายคลิปลงไปพี่น้องสั่งมาแล้วนะครับมื้อนี้จานร้อยก็เลยมาเบิ่งให้แต่ว่าให้แม่ค้าเพิ่นล้างให้ก่อน นะครับล้างขี้ดินขี้ดอนออกมันจังสิ สะอาดดี นะครับ โอ้ดอกกระเจียวเพิ่นก็สั่งมาอยู่ได้ลืมข้าวได้นี่ดอกกระเจียว เอาดอกกระเจียวนำเด้อ ดอกกระเจียวด้วยหน่อไม้อะไรนะหน่อนางดิน นี่หน่อดินก็มี หน่อดินก็มี อันนี้เห็ดเพาะ ทางนี้แม่นจีนู่นพี่น้องบัดนี้ จีนู่นกับจีโปมพูดอ่ะโอ้ย จีโปมกับพ่อจีโปมพี่น้องแต่ว่ากะโตบ่ทันใหญ่ปานไหนดอก เนี่ยจีโปม จีโปมจีโปม จีโปมจีโปมจีนู่นเห็ดเพาะโอ้มาคนหลายแต่มื้อนี้ ใส่ละตัวนี้ตัวนี้บ่ล้างให้ข่อยโอ้งามๆเลย นี่ล้างออกแล้วพี่น้องสิประมาณนี้ครับอันนี้ขี้ดินโอบอยู่ด้วยนี่ ปานนี้ล้างแล้วสิประมาณนี้ เฮ็ดใส่ถุงซ่อนถุงให้ข่อยน้ำเนาะ
ได้ค่ะ
เพราะว่าสิอัดน้ำแข็งไปเลย ส่งให้พี่น้องทางไกลเก้ากิโลครึ่งวันนี้นะครับเจ้าละโลสองโลนะครับเพิ่นสั่งมาอ่ะโอเคฝากไหมค่ะให้เราเฮ็ดให้นะครับถุงละโล
จ้า
แต่สิพาพี่น้องไปเลาะก่อนบัดนี่ มีหยังแหน่บุ
มาเด้อมาเด้อไผขานเฮ็ดเฮ็ดให้พร้อมเด้อค่ะเด้อลาบให้พร้อมเด้อจ้า
<laughs> เฮ็ดหยังเฮ็ดปลาติ
จ้า
มาเด้อมาเด้อเฮ็ดให้พ่อมาจะเฮ็ดปลาติ <coughs> อืมโอ้จิโปมมันใส่ขี้แล้วก็มี
พร้อมเฮ็ดปลาจ้า
ปลาหยังมาซอยไปจะเสียบนี่หอมหุยๆเด้อ
ปลาเพียค่ะปลาเพียปลาอี้ตูค่ะ
โอ <coughs> ปลาเปียปลาอีตุ
อ่า
อืมผักติ๋ว นี่ก็จิโปม
โป้มไปมันเท่านี้นะคะ
<laughs> ลาบปลาลาบปลาแล้ว
ได้ยังก็ได้ต้องไปซื้อจ้อยตู้ลูกตัวผัวกินนี่
ต้มบ่
ต้มก็ต้มแกงก็แกงลูก
อ่านี่เด้เห็นแล้วบาดแนวสิเอา เพิ่นสั่งมาหวกว่าซั่น
จักโลอ้ายมื้อนี้
สองถุง
สองถุงเนาะ
เออเพิ่นสั่งมาสองถุงก็เอาให้เพิ่นสองถุงสละหวก อิสระหวกอิสระหวกนี่ได้แล้ว
อันนี้เอาบ่
ฮะแถมบ่
แถม
เออแถมก็เอาเข้าไปเบิ่งดูคืออยู่บ่ผักกะแยงพี่น้องเพิ่นว่าแถมให้พร้อมว่าซั่น เออเอาไปเบิ่งเทื่อเพิ่นได้ใส่ เกาะออมใส่แกงเนาะแถมผักกะแยงพร้อมโอ้แน่นอนเว้ยพ่อค้านี่
เอาไว้ก่อนเนาะ
แก้วแก้วแก้วเออไว้ก่อนเดี๋ยวก็สิหลง ก็สิไปหาเบิ่งแนวอื่นก่อนบัดนี้ ป๊าดโธ่จีนู่นทางนี้คือหลายแท้ มาสวยงามแท้นี่ ดอกกระเจียวก็สวยดอกกระเจียวสวยสวยอึ่งสดก็มี อ้าวอึ่งแห้งพอแล้วบาดนี่เพิ่นสั่งอึ่งแห้งมาเอาอึ่งแห้งให้เพิ่นก่อนพี่น้อง อึ่งแห้งหรือว่าอึ่งแดดเดียว อ้าวหนึ่ง สอง สาม ตัวไข่แน่ตัวบ่ไข่แน่สี่เอาสี่ถุงเด้อตัวนี้เด้อ เสร็จแล้วเธอเอาใส่ถุงให้เด้อเดี๋ยวมาเอา อึ่งแห้งพี่น้องอึ่งแห้งกบแห้งก็มีเด้อบ่แม่นมีแต่อึ่งแห้งได้กบแห้งก็มีนี่อู้คืองามแท้ บ่เบิ่งคนเฮ็ดแล้วก็แล้วติ กบแห้งจ้าสวยๆเลยจ้าพุ่นน่ะ จักโตแล้วนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า ประมาณสิบกว่าโตพี่น้องถุงหนึ่งนะครับกบแห้ง นะครับมีอยู่สามถุงอยู่นี่ อ้าวพี่เด้ทั้งหนึ่งมีอีก อึ่งแห้งคือกัน กบแห้งคือกันนี่อึ่งแห้งโอ้ตัวนี้คือ มีไข่เนาะตัวนี้ คือดีแต่มันหยาบๆเลยตัวนี้ เอาอีกเพราะว่าเพิ่นสั่งมา เพิ่นสั่งไปจังหวัดตรัง จังหวัดตรังนี่หกมัด อืมเอาหนึ่งนี่เด้คืองามตัวนี้ สอง สาม สี่
อันโม่จักบาทนั่ง
จ้าโอเคค่ะนี่แม่กาบเราเลือกเอาโลดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะอันนี้จะส่งไป ที่จังหวัดตรังนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี เพิ่นสั่งมาจังหวัดตรังนะครับในระยะเด้อขอแยกมานี่เด้อ เจ้าขายเอื้องแล้วเจ้าใส่ถุงให้ข่อยเดี๋ยวข่อยมาเอา จ้าจ้า มีอะไรอีกบาทนี้ อันนี้ก็ได้แล้วเด้อเธอนั่นละกองงานละหวกได้แล้ว ไม่ยขันไม่ยเกิดลอยแต่บาทนี้ เอาหนังบ่ เอาหนัง ไป เอาหนังไป <laughs> ห่วยแม่นบ่ล่ะ เออ หนังไปสองมัดบักใหญ่ อันนี้ดิ เครื่องโล่ตัวไหนเครื่องโล่งามๆ เออเอาเครื่องโล่ นี่บ่เอาเครื่องโล่ตัวงามๆเด้อ แม่เปียงเด้ โล่หนึ่ง โล่หนึ่งบ่มีบ่
เบิดเพิ่น
นั่นแม่เปียงไหน
แม่นเบิด จะมาถามว่านี่บ่เอาแค่เขาเบิด
โอเคบ่เป็นหยังเอา อันนี้โล่หนึ่งโอ้อันนี้เครื่องโล่ แม่เป้ง เครื่องโลเพิ่นสั่งโลหนึ่งบ่แม่นบ่วะอยู่ในบิน ว่ามีใบเป้งโลนึงเออได้ไปเอาน้ำแม่ก็ได้
เอาดอกกระเจียวใส่ดู
ดอกกระเจียวไปใส่เอาแม่เป้งอยู่นี่มีเครื่องโลได้ไปเอาน้ำอัน ไปเอาไปเอาน้ำแม่ใหญ่พุ่นดอกซั่นให้มันครบโลโลดนะนะเนาะมันจะบ่คิดยากเนาะยาย น้องงัวก็ยังมีคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อน้องงัวเด้อ น้องงัวแม่เป้ง แม่งแข้งนะครับจิโปม สละแม่ เอาให้ลูกซะนี่โลนึงนี่ แม่โลอันบ่ถุงละครึ่งแม่นบ่นี่เออเอาเอาใส่ถุงเดียวโลด เอาใส่ถุงเดียวโลดแม่มันจะง่าย เออคันซั่นก็เออเออ
เครื่องบ่ได้
ฮะ
ใส่เป็นเครื่องจะสิบ่ได้
เออก็ได้อะใส่รถว่าแต่น้ำบ่เข้ามัน
เออบ่มีน้ำแห้งคือเดือนหา
บ่แม่นอันลูกสิเอาใส่อันกล่องโฟมอัดน้ำแข็งย่านน้ำเข้านะมันมัดดีบ่นี่ อืม จ้าจ้าโอเคครับแม่ เพิ่นสั่งมาโลนึง ก็ได้ได้โลนึงกันล่ะครับ
โดนมันบ่แม่นมัน
กลับมาเบิ่งเห็ดเพาะข่อยนี่เพิ่นเฮ็ดให้โก้ขนาดเลย นี่กำลังแพ็คให้อยู่พี่น้องนี่ล่ะครับเห็ดเพาะถุงละโลบ่นี่ ปัดโธ่ ถุงละโลได้บักหลายนึงตัวนี้เพราะว่า ตอนเอาเมื่อนั้นเอาเมื่อให้เท่าแม่หนึ่งมันยุบลงพี่น้อง <laughs> มันก็เลยได้หน่อยอันนี้บ่ทันได้หนึ่งมันก็เลยได้หลาย นะครับต่างกันอยู่เด้ตัวหนึ่งกับตัวบ่หนึ่ง นะครับเขาจะได้สามถุงนะครับนั่นถุงที่สี่กำลังขึ้นมาพี่น้อง เอาไปต้องการเห็ดเพาะก็สั่งมาโลดพี่น้องนะครับพร้อมส่งพร้อมส่ง นะครับนี่ล่ะเห็ดเพาะเป็นแนวนี่ล่ะ หน้าตาประมาณนี้เพิ่นก็ว่าอ่อนไปหากลาง นะครับ นะครับบ่แม่นบ่แม่นอ่อนอ่อน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกพี่น้องก็บ่ได้กี่ตัวกันนะครับอ่อนไปหากลางนะครับเนาะ นะครับ
แบบเลยค่ะ
ว่างแล้วบ่อันนี้ว่างแล้วบ่ โอ้ยตั้งแต่มาเฮ็ดแต่ไวๆอยู่เลยบ่ทันได้โง่เข้ามาหาเพิ่น สะไวๆอยู่ เอาอย่างนี่แม่แข้งคอ อุ้ย ตำเจียวคักเลยพี่น้องนี่แม่แข้งคอนี่ แม่แข้งคอถุงละร้อยโตบ่คุณนาย ถุงละร้อยโตสองร้อยบาทพี่น้องตกตัวละสองบาทนะครับแม่แข้งตำเจียว นะครับหอมหินๆเลยพี่น้องนี่อีหยังนี่ลูกต่อ เฮ้อมีฮอดลูกต่อบาทนี่ มาแต่ไสนี่บ่แม่นฮอดยามมาแล้วติปีกายได้เนาะยามนี้ได้เนาะ ใกล้แล้วอันนี้ยังนี่
ตัวอ่อนแม่อีจักจั่น
อ๋อจักจัน อันนี้ไหมพี่น้องเพิ่นสั่งมานี่แม่นอนางดินนอไม้นี่ไหม เอา เออ มันมีสองถุงเอาเบิดรถ
เอาให้ถูกใจคนขาย
จ้า นี่ไหมพี่น้องไหมหัวแมงแข้งไหมว่าขาขนาดนี้ โอ้สามถุงมีอยู่สามร้อยตัวเบิดแล้วพี่น้องแมงแข้งข้อเอาไปตำเจียว นี่นะครับ หอมๆเลยถุงละ ถุงละร้อยตัวนะครับสองร้อยบาท ห่วยเอาเมื่อน้ำซะเป็นอย่างไรเฮ้
มาโหลดมันมีดูเด้
เนาะ
เดี๋ยวลูกค้าสั่ง
เออเอาสัน
กินก็สิหาย
เดี๋ยวมันเบิดแล้วมันสิเทื่อมันสร้างมาเพิ่นสิว่าเอง เออมันยังสดๆอยู่สิไปฟิตแข็งเลยเนาะ
ที่สดแต่แซ่บคือเก่า
โอเคครับ ได้ครับได้ครับ โอ้ยลูกตอก็มีบาทนี่ กำลังพอดีงามๆเลยพี่น้องลูกตอมีถุงเดียวเบิดตลาดนี่
เออมีเท่านั้นล่ะจักลงมาแนวใด
เออ อืมอันนี้ส่งส่งใส่ก่อนนี่
พัทยา
โอ้เฮ็ดไว้หลายๆเนี่ย
แม่นถูกเต็ม
ถุงถุงละเท่าไหร่นี่
ละเครื่องโล
อ๋อถุงละครึ่งโลคุณนายเพิ่นสิส่งพัทยาพี่น้อง เห็นบ่เพิ่นก็ส่งทางไกลคือจานร้อยนั่นล่ะแต่ว่าของเพิ่นส่งรถทัวร์แล้วก็คือเขาเจ้ามารับเอาอยู่ท่ารถทัวร์จานร้อยอันนี้คือส่งไปตามบ้านเลขที่นะครับพี่น้องมันก็เลยคนละอย่างกันนะครับ เอาโอเคบาดนี้ก็จะได้ไปส่งของให้พี่น้องนะมันจะสวย นะครับจะนู่นจะนู่นเห็ดเพาะเห็ดเพาะนะครับสวยๆงามๆ อีหยังเนี่ยไหนแม่แข้งกับนอนั่งดินแม่แข้งบ่ทันมีผู้ใดสั่งดอกเอาไปซะก่อนนะครับย่านย่านมันเบิด เพราะว่ามันเห็นมางามๆก็เลยซื้อไปก่อนพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็สั่งมา จ้า แมนแมนคุณนายแมนเบอร์โทรนั้นอยู่ใต้คลิปนะครับเนาะใครอยากได้ก็จังสั่งมาเด้อพี่น้องเด้อเออบักบกน้ำบักบก อ่ะ ไป่ะบาทนี่โอ้จะมันหยังแน่หลงเทียบละบาทในหลายอันหลายแนวหลายสิได้ขออนุญาตไปส่งของซะก่อนนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปพี่น้อง add ไลน์มาโหลดอยากได้อิหยังสั่งมาเลยจ้าร้อยจัดให้ติ้งหน่องติ้งหน่องคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย